ในประเด็นนี้เนี่ยก็คือ มีข้อกำหนด ก็คือว่า เราเนี่ยมีปัญหาอยู่ประเด็นหนึ่ง ก็คือหลายๆคน ได้ตำแหน่งวิชาการแล้วเนี่ยแล้วก็หยุด นะครับมหาวิทยาลัยก็จะจ่ายไปเรื่อยๆถูกไหมฮะจะจ่ายไปเรื่อยๆ ผมลองคำนวณคร่าวๆให้อาจารย์ดูนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจ่ายผศนี่ ห้าพัน บาทต่อเดือนปีหนึ่งก็ หกหมื่น บาทสิบปีก็ หกแสน โดยที่มีผศหลายๆคน ยกตัวอย่างเช่นตัวผมเอง ที่ไม่เข้าท่า ก็กินผศมาเดือนละ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทไปเรื่อยๆปีละ หกหมื่น สิบปีเนี่ย หกแสน ผมเองเนี่ยเป็นผศมาสิบห้าปี นะครับกินตำแหน่งมาตั้งโหเป็นล้านละ นะครับแต่ก็ไม่ได้ทำตำแหน่งวิชาการเพิ่มเติม นะครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีจริงๆยกตัวอย่างเลยไม่ดีเลย นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัวอย่างที่อาจารย์จะแบบว่าอาจารย์ก็ต้องเดินตำแหน่งวิชาการต่อให้ได้เราก็เลยกำหนดว่า ในเมื่อมีสองซี่คืออาจารย์ต้องเข้าใจผมนะครับว่าผมอยู่ในส่วนที่ต้อง balance ระหว่างสองส่วนอยู่ดีเอาเงินไปจ่ายแล้วแล้วไม่มีเหตุผลเนี่ยฝ่ายงบประมาณก็จะก็จะแย้งกันเพราะว่าก็จะเดินต่อไม่ได้ผมก็ต้องเสนอโมเดลว่าผมมีโมเดลสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเอาเงินให้อาจารย์ ที่คิดว่าจะทำตำแหน่งวิชาการเพื่อจ่ายเขาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราเชื่อว่า เราจะมีผศที่ถ้าไม่ active เนี่ยคือได้มาแล้วแล้วก็เฉย สู้เอาเงินก้อนนี้เนี่ยไปจ่ายดีกว่าอาจารย์พอนึกภาพที่ผมพยายามจะบอกใช่ไหมครับว่าถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยสู้เอาเงินคนที่แบบได้ผศมานานๆอย่างผมเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างให้ให้งบประมาณฟังเสมอเอาเงินของผมล้านหนึ่งเนี่ยไปจ่ายเขาดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยกำหนดว่าถ้าท่านได้ผศมาแล้วห้าปี ในช่วงห้าปีแรกเนี่ยจะจ่ายท่านไปเรื่อยๆ ปีเดือนละ แปดพัน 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 พอครบห้าปีท่านไม่ได้รอสอหยุดจ่าย หยุดจ่ายค่าตำแหน่งวิชาการผศทันทีจนกว่าท่านจะได้รอสอและท่านก็มารับเดือนละ หมื่นสองพัน บาท หมื่นสองพัน บาทไปเรื่อยๆคือเมื่อไหร่ที่ได้ผศแล้วหยุดเนี่ย นะครับจะถูก หยุดการจ่ายจนกว่าท่านจะได้รอสอเลยนะฮะแล้วจะมาจ่ายด้วยค่าตำแหน่งวิชาการของรอสอต่อ นั่นก็คือจะว่าไปก็คือเป็นการกดดันอาจารย์ว่าอาจารย์ได้ผศแล้วเนี่ยในห้าปีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามเกณฑ์เนี่ยได้ผศมาภายในสองปีใช่ไหมสองหรือสามปีเนี่ย สามปีใช่ไหมครับก็ขอรอสอได้แล้วอาจารย์มีเวลาอยู่เกินเกินเวลาที่เขากำหนดด้วยเพราะฉะนั้นในห้าปีเนี่ยเป็นไปได้ ก็เลยจะให้ ค่าตอบแทนเนี่ยนะครับ สำหรับผศเนี่ยไปห้าปีเท่านั้น นะครับ